เอาออกด่วน สามสิ่งห้ามมีในหิ้งพระ ถ่วงชีวิต ติดทั้งเงิน ทั้งโชคลาภ ทำตามคำแนะนำนี้ คุณจะไม่จนอีกเลย ชีวิตเจริญก้าวหน้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทาง ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องธรรมะส่องทาง ด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ รีบเอาออกด่วน สิ่งห้ามมีในหิ้งพระ ถ่วงชีวิตติดทั้งเงินขัดทั้งโชคลาภ สำหรับชาวพุทธอย่างเรา แน่นอนว่าการย้ายเข้าบ้านใหม่ เข้าห้องใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือพระ เรามักจะมีวิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล และมักจะเจอปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือ ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน หิ้งพระที่ตั้งควรหันหน้าไปทางทิศไหนถึงจะดี และมีทิศไหนบ้าง ที่ควรหันหิ้งพระไป ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สามสิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน หากวางผิดที่อาจจะนำพาสิ่งไม่ดีเข้าบ้าน ตามที่ต้องห้าม มีการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน มีตรงไหนบ้าง มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วางผิดชีวิตเปลี่ยน ตำแหน่งที่เหมาะสมของการวางหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองทำตามดูนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาไว้ในบ้านเสมอ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครอง ปกปักรักษาคนในบ้าน และเพิ่มความเป็นสิริมงคล และบางคนอาจจะไหว้พระทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน แต่ก็ยังพบกับเรื่องที่เดือดร้อนเนื้อร้อนใจ และอาจจะเป็นไปได้ว่าเราวางหิ้งพระผิดจุดในบ้านหรือเปล่า แทนที่จะหนุนนำให้ความเจริญ กลับกลายเป็นถ่วงชีวิต และขัดโชคลาภ สำหรับสามตำแหน่งที่เป็นข้อห้าม ในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิด และทำให้ชีวิตเรานั้นเปลี่ยนทันที ข้อที่หนึ่ง การวางหิ้งพระ หันหน้าไปทางหลังบ้านของเรา หรือการวางหิ้งพระไปทางระเบียง ในที่เราอยู่คอนโด บางทีเราหันหิ้งพระ หันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไปทางหลังระเบียง ห้องคอนโด เช่นเดียวกับบ้านเรา ก็หันไปทางหลังบ้านไม่ได้เหมือนกัน เลือกทิศให้ถูก ถึงแม้บางคนบอกว่าทิศหลังบ้านเป็นทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีที่สุด ต้องบอกเลยว่าการหันไปทางหลังบ้าน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้เรา เวลาเราไปขอความช่วยเหลือ จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเรา ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ใครที่มีปัญหาหนี้สิน มีปัญหาล้มละลาย หรือใครที่เจอปัญหา พอแก้ปัญหานี้ได้ ปัญหาเก่าก็มา ชีวิตเครียดตลอด นอนก็นอนไม่ค่อยจะหลับ ให้คุณสังเกตว่า หิ้งพระ โต๊ะหมู่บูชา ที่เราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ถ้าหิ้ง ถ้าหิ้งหรือโต๊ะ มีการบิ่น การเบี้ยว การแตก การร้าว หรือรอยถลอก หรือบางคนเวลาเราวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราวางบนโต๊ะสี่ขา ที่มีพื้นโล่งอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องวางพื้นที่ข้างล่างแข็งแรง และทึบ จะช่วยให้การเงินของเรานั้นแข็งแรง แต่ถ้าใครวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนโต๊ะ ทั้งที่โต๊ะเบี้ยว โต๊ะแตก ให้คุณเปลี่ยนโต๊ะค่ะ ไม่ฉะนั้นชีวิตของคุณนั้นจะตกต่ำ และประสบพบปัญหา ข้อที่สาม เราต้องมาดูว่าหิ้งพระของเราว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนหิ้งพระอยู่หรือเปล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแยกโต๊ะ ตั้งสิ่งแรกก็คือ หนึ่ง เศียรพระปู่ฤาษี สอง พระราหู สาม ท้าวเวสสุวรรณ อาจจะตั้งแอบกัน หรืออาจจะเป็นโต๊ะ หรืออาจจะเป็นอีกช่องหนึ่งไป อย่าให้มาอยู่บนโต๊ะบูชาเดียวกัน กับพระพุทธรูป พระสงฆ์ และพระมหากษัตริย์ รวมถึงไม่ควรนำรูปบรรพบุรุษมาวางบนหิ้งพระ ควรจะวางอีกมุมหนึ่ง และกุมารทอง นางกวักก็เช่นกัน และนี่ก็คือสามสิ่งที่ต้องห้ามในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองไปเช็คดูนะคะ ว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า หรือเรามีอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้หรือเปล่า คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดค่ะ เพราะคุณไม่ได้มีการศึกษาในด้านนี้ แต่ถ้ารู้แล้วอยากให้ทุกท่านนั้นปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆ ลำดับต่อไปจะขอเล่าเกี่ยวกับสิ่งของที่ห้ามวางบนหิ้งพระเด็ดขาด สิ่งของที่หนึ่งคือ ห้ามวางดอกไม้ที่แห้งและเหี่ยวเฉา คุณผู้ฟังคะ ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระ สิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน การตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นกุศลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือดอกไม้ที่ใช้สักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกใช้บูชาพระนั้น จะต้องเป็นดอกไม้ที่สดใหม่ และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้ที่งดงามเป็นพิเศษ เพื่อมาถวายบูชาพระ โดยมีความเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระจะต้องงาม เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตเราสวยงามตามไปด้วย ดังดอกไม้หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉามา ชีวิตจะโรยลาตามดอกไม้ด้วยเช่นกัน แต่นั่นก็เป็นเพียงความเชื่อของคนที่สืบทอดกันมา นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกมากมายที่เกี่ยวกับการเลือกดอกไม้แต่ละชนิด มาถวายหรือบูชาพระด้วยค่ะ ซึ่งมีดังนี้ บุคคลผู้บูชาดอกไม้ที่มีสีสวย เช่นบูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปภาคหน้า ผู้นั้นจะได้เป็นอะไร ก็ล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะดี มีรูปสวย แต่คุณภาพไม่ดี ดังสุภาษิตที่ว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอม บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ต่อไปภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็ล้วนแต่มีคุณภาพดี แต่รูปร่างลักษณะไม่สวย ไม่งดงาม ดังสุภาษิตว่า ถึงรูปชั่วตัวดำ แต่น้ำใจดี บุคคลบูชาพระด้วยดอกไม้ที่กำลังสดชื่น ต่อไปภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ก็ล้วนแต่เป็นของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้บอบช้ำ เหี่ยวแห้ง ต่อไปภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของเก่าๆ เหี่ยวเหี่ยว แห้งๆ เป็นของที่ผ่านมือผู้อื่นมาแล้ว ท่านผู้ฟังคะ สำหรับดอกไม้บูชาที่แห้งเหี่ยว ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่ถวายหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา ทั้งที่เป็นแบบพวงมาลัย หรือเป็นดอกบัว ดอกไม้ กล้วยไม้ที่ถวายในแจกัน ไม่ควรนำไปทิ้งลงถังขยะ ควรนำไปปล่อยที่แม่น้ำ โดยตั้งจิตกล่าวว่า ข้าแต่พระแม่คงคา บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ได้นำดอกไม้บูชา ที่หิ้งพระบ้านของลูก ซึ่งเหี่ยวเฉาแล้ว มาทำการจำเริญที่แม่น้ำแห่งนี้ ขอพระแม่คงคา ทรงโปรดอนุญาตให้ลูก ได้ทำการจำเริญพวงมาลัยดอกไม้เหล่านี้ด้วยเถิด หากไม่สะดวกที่แม่น้ำ ก็อาจนำไปวางไว้ในต้นไม้ก็ได้นะคะ โดยทำการขออนุญาตพระแม่ธรณีก่อน ต่อไปเป็นสิ่งของที่ห้ามวางชนิดที่สอง คือห้ามวางองค์เทพต่างๆ รวมกันบนหิ้งพระ ในการบูชาให้แยกโต๊ะจากหิ้งพระพุทธรูปต่างหากค่ะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่เจ้าของเคารพบูชา ตั้งแต่พระพุทธรูปเหมือนหลวงปู่ รูปปั้นรัชกาลต่างๆ ที่ได้รับการปลุกเสกมาจากพระอาจารย์ชื่อดัง วางสะสมกันมานานเข้า จนลำดับไม่ถูกว่าควรจะจัดหิ้งพระอย่างไร ให้เหมาะสม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ การวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา ควรวางเรียงลำดับตามความสำคัญดังนี้นะคะ ลำดับที่หนึ่ง คือพระพุทธรูป ควรวางพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า หรือพระองค์ใหญ่ เช่น พระพุทธชินราช หลวงปู่ยโสธร พระแก้วมรกตเป็นต้น ไว้เป็นประธาน ซึ่งอยู่ด้านบนสุด สอง พระอรหันต์ ลำดับต่อไป เป็นตำแหน่งของพระอรหันต์ ผู้ที่เป็นสาวกในยุคพระพุทธกาล อาทิเช่น พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเป็นต้น โดยการวางตำแหน่งต่ำกว่าพระประธานหนึ่งชั้น สาม พระอริยสงฆ์ ต่อมาในตำแหน่งรองลงมาจากพระอรหันต์ เป็นตำแหน่งของพระอริยสงฆ์ หรือพระเกจิอาจารย์ อาทิหลวงปู่ทวด สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี เป็นต้น ดังนี้สามารถวางได้ทั้งเหรียญและรูปภาพ ไม่มีข้อจำกัด สี่ พระพุทธรูป พระมหากษัตริย์ไทย ชั้นต่อมาควรวางพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทย ผู้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ห้า วีรบุรุษ และวีรสตรีของคนไทยในอดีต ขั้นต่อมาเป็นตำแหน่งของวีรบุรุษ วีรสตรีของคนไทยในอดีต ซึ่งถือว่ามีความสำคัญกับคนไทยเช่นกัน หก ในส่วนขององค์เทพ เช่น พระแม่กวนอิม พระศิวะ พระสังกัจจาย พระพิฆเนศ หากแยกโต๊ะจากพระพุทธรูปไม่ได้ ก็ควรวางไว้ต่ำกว่า โดยให้อยู่สูงกว่าพระเกจิอาจารย์ นอกจากนั้นในส่วนของกุมารทองและนางกวักก็ไม่ควรมาวางรวมกันไว้ในโต๊ะหมู่บูชาเช่นกันค่ะ เพราะถือเป็นของทางไสยศาสตร์ แต่หากต้องวางรวมกันจริงๆ ก็วางไว้ด้านล่างสุดนะคะ ต่อไปเป็นสิ่งที่ต้องห้าม วางชนิดที่สาม ห้ามนำพระพุทธรูปแตกไว้ในบ้าน คนโบราณท่านห้ามนำพระพุทธรูปปั้นอะไรแตกๆหักๆเข้ามาไว้ในบ้าน หรือรูปปั้นที่แตกหักแล้ว ไม่ควรเก็บมาไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้ครอบครัวเกิดความแตกแยกวุ่นวาย เมื่อเกิดแตกหัก ถือว่าเป็นลางร้าย เป็นเรื่องไม่ดี ควรจะนำไปเก็บไว้นอกบ้าน ขืนเก็บไว้ในบ้าน ต้องเกิดเรื่องไม่ดี เช่นการทะเลาะวิวาทของคนในบ้านทำให้อยู่กันอย่างไม่เป็นสุข ฉะนั้นแล้วอย่าได้เก็บเอาไว้ในบ้านโดยเด็ดขาด เคยได้อ่านเรื่องเล่าในทำนองว่า ท่านผู้หนึ่งได้บูชา หรือพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ซึ่งมีรอยชำรุดบางแห่งภายหลังที่พระองค์นั้นมาบูชาที่บ้าน แล้วปรากฏว่าคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านผู้นั้นจึงนำพระชำรุดไปคืนเจ้าของ เจ้าของนำพระชำรุดนั้นไปถวายพระแห่งหนึ่ง นับตั้งแต่ที่ท่านเจ้าอาวาสได้พระชำรุดนั้นมาไม่นาน พระในวัดก็ทะเลาะกัน แบ่งกันเป็นก๊กเป็นพวก ไม่รักใคร่กันดังแต่ก่อน จนท่านเจ้าอาวาสต้องนำพระชำรุดนั้นไปคืนเจ้าของโดยเร็ว เจ้าของนำพระชำรุดให้ผู้อื่นต่อไป แต่ขาดการติดต่อกัน จึงไม่ทราบว่าคนที่ได้พระชำรุดไป บูชาเป็นคนสุดท้าย จะเผชิญกับเหตุการณ์อย่างไรบ้าง เรื่องนี้ก็นับว่าแปลก น่าจะมีการพิสูจน์ให้เห็นข้อเท็จจริงกันสักที ความมุ่งหมายที่แท้จริง ห้ามนำพระพุทธรูปปั้นแตกไว้ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากเศษวัสดุที่สร้างพระปั้น ที่อาจจะบาดเท้า บาดมือได้ อีกอย่างหนึ่งพระพุทธรูปปั้นที่แตกหักแล้วนั้น ดูแล้วไม่สวยงาม ไม่น่านับถือ เพราะของที่เคารพบูชาควรจะครบสมบูรณ์ ถึงจะเป็นมงคล ฉะนั้นแล้วโบราณถึงบอกอุบายห้ามนำพระหรือรูปปั้นบูชาชำรุดมาไว้ที่บ้านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ และนี่ก็คือการเรียงลำดับสิ่งที่ควรบูชาบนหิ้งพระ ก็ไม่ได้กำหนดข้อตายตัว ที่สำคัญคือ หลังจากตั้งบูชาแล้ว ต้องทำความสะอาดหิ้งพระอยู่เสมอ หมั่นดูแลเปลี่ยนน้ำในแจกัน อย่าปล่อยให้ดอกไม้แห้งเฉา ไม่มีชีวิตชีวาอยู่บนหิ้ง เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ฝุ่นที่เกาะหนาอยู่บริเวณหิ้ง และดอกไม้แห้ง อาจจะส่งผลกระทบระบบทางเดินหายใจได้ อย่างไรก็ตาม เนื้อหาจุดที่เหมาะสมในการติดตั้ง เราก็รู้แล้ว แต่อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ ให้จิตใจแจ่มใส ก่อให้เกิดสมาธิ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตั้งหิ้งพระบูชากันนะคะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังด้วยนะคะ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ